ตึกหลัง
เฮ้ยพี่ฟ้าสวยมาก โอ้โหฉ่ำเลย แกอยาก
เดี๋ยวลงมานะคุณพี่
จ้า จ้า หอมมาก
แข็งนะลูก
หอมมาก
เดินแบบสับได้ไหมลูกเดินสับหน่อยดิ
เกรงชุดเลย
ระวัง
เดี๋ยวลงมา
ท่านประธานสวยเลยขนาดนี้ค่ะ เกินไปค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย
สวยมาก เกินไปค่ะ
เขินไหม
เขินชุดใช่ไหม ยิ้มอะไรอ่ะ เขินอะไรเอ่ย
อุ้ยน้องเหยียบเท้า อุ้ยไหวไหมลูกไหวไหม พี่ขวัญเอาน้องไปข้างหน้าเดี๋ยวน้องหายใจไม่ออก พี่ขวัญ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ
พี่ซันคะพรุ่งนี้พี่อิงไปกี่โมง ไม่รู้เขายังไม่ได้บอกเวลาใช่ไหม โอเคค่ะ ไม่รู้
เราไม่รู้
แล้วให้หนูเอาไปยังไงอ่ะ รถมายัง
ไปแล้วหรอ
พี่อิงไปงานต่อไหมคะพี่ซัน
ไปไหมตอนเย็น
ตอนเย็นเขาไม่ให้ไป
คำถามค่ะหนูจะมีเวลาไปหาหมอเมื่อไหร่คะลูกอาการเป็นยังไงบ้างเป็นห่วง หลายๆคนเป็นห่วง
รอดูวันหยุด ยังไม่มี
ซีเรียสนะต้องไปนะ จริง
ดีค่ะมามีบอกคุยค่ะ
ดีมากค่ะลูกห้ามดื้อนะคะ ทำดื้อนะคะ
เห็นไหมพี่ฟ้าเห็นไหมพี่ฟ้าเห็นยัง
ถ่ายรวม หนูจะถ่ายรวมปะ
เรียกพี่ฟ้าเรียกพี่ฟ้า ย้อนแสงมาก
ตอนแรกจะบอกให้ไปตึกหลังแต่พี่อิงเดินลำบาก
บอกแล้วว่าชุด
ตอนแรกจะให้ไปตึกล่างแต่พี่อิงเดินลำบาก
พี่หมีปะ
พี่
ไหนจะบอกว่าวันนั้นไหนบอกแจกวันที่10ไง
ต้องหาปะ
พี่ซันรถมารับข้างหน้าเหรอคะหรือว่าต้องลงไปข้างล่างเพราะว่ามันวนลำบากนี่หรือว่าพี่อิงต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ของแจกอุตส่าห์แต่งตัวมา
รายการเขาให้รูปมาด้วย
สวย
อยากได้อยากรูปสวยมาก
ตรงสุดๆ
ทุกคนอย่าเสียงดังนะคะหนูกลัวโดนดุมากเลย
หลอก
แอดมิน
สรุปแล้ว
อุ้ยแล้วทำไมคนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ตอนแรกคนมานิดเดียวไม่ใช่เหรอคะ หน้าเขามาค่ะคนอื่นเหรอคะ สรุปเขามา
อุ้ย แรง
พรุ่งนี้เขานัดพี่อิง9 โมง
ใช่
9 โมง
พี่เล็ก
เราให้พี่อิงยืนหันหลังมาทางนี้แล้วให้ตากล้องออกไปคนนึงได้ไหม
ไปไหนอะ
ไปไหนพี่อิงไปไหน
ไปไหนอะ
พวกหนูเดินไปไม่ได้นะ
ไปสักไกลเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไหม
เร็ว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 
มันฝรั่งนะ
เองไปสักไกลอะเอง
อย่าเพิ่งแกะที่เรา ใช่
แล้วลูเดินลุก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 มา
ไปก่อน
มาใกล้ๆหน่อย
อีเลย ยัง พี่มีลงไหม ยัง
พี่นี่เขาจะจอดรถได้นาน
พี่เขาจอดอยู่ตรงไหน แป๊บนึงนะคะหนูรอพี่เขา รถตู้สีขาว ใช่ครับ113
ใช่ค่ะ
น่าจะออกทางนู้น
น่าจะต้องไปขึ้นลิฟต์ พี่อิงน่าจะต้องไปที่ลานจอดรถ
ไปอยู่ตึกกลาง
เจอกันค่ะ รักนะรักนะ อิงบ๊ายบาย
พี่ฟ้าบ๊ายบายเจอกันนะ เจอกันในไลฟ์นะ
ถ่ายพี่ฟ้าไม่ยืนตรงนี้แล้วก็ถ่าย
ให้ตากล้องไปออกไปคนนึง
ถ่ายเร็วๆได้ รีบๆถ่ายรีบๆถ่าย
พี่ตากล้องคนนึงได้ไหมฮะ
ใช่
ออกไปถ่ายคนแค่คนเดียว
เราคือผ่านเลย
ตากล้อง
พี่ไม่มีใครถ่ายได้เพราะเป็นเลนส์ซูมใช่ปะ ใครได้ไหมฮะ
เร็วๆกล้องนึงเร็ว
กล้องหนึ่งฮะ
ตรงนู้นเขา
เลนไม่ได้
เออจบ
ยืมโทรศัพท์ใครก่อนได้ไหมคะ ได้เดี๋ยวหนูถ่ายเองพี่อ่ะพี่หนูฝากถือไลฟ์หน่อย
เออนี่แหละนี่แหละ
แป๊บนึงนะทุกคน
นั่งได้ปะ แล้วมีท่านฝั่งนี้นั่งได้ปะ
แป๊บนึงนะทุกคน
มันวายปะ
ให้ดูไลฟ์
ได้ หากล้องก็ออกไปถ่ายกันเต็ม
เห็นเบิร์ดแกไม่รู้เหมือนกันแก เห็นไหว
สามารถคล้ายๆกันปะ
เหมือนกัน
ขอบคุณครับพี่นะครับ
ยังไง ไม่ได้
ทุกคน เชียร์หนูมาก พี่ฟ้ายิ้มให้ พี่ฟ้า
เจอกันในไลฟ์ค่ะ
เจอกันในไลฟ์ฮะ ฉ่ำ